สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม อ่ะมื้อนี้ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มาขายทรัพย์สินของเจ้าของอีกแล้วหนึ่งรายการนะครับผม ครับรถขุด SK จริงๆ ตัวนี้เป็น SK 100เด้อพี่น้องเด้อ SK 100-3มาร์คที่นะครับมาร์คที่ตัวลอยแต่ว่าเฮ็ดสีใหม่ติดสติกเกอร์ SK 140 LC นะครับช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ ใบแท็กใหญ่บุงกีใหญ่ครับ บุงกีนี่ใส่ของ104นะครับหาแควระบบไฟฟ้ามีนะครับผม ไฟฟ้าเครื่องเป็นเครื่องเทอร์โบครับตัวนี้เครื่องเทอร์โบแล้วครับใบแท็กช่วงล่างสวยครับบ่ได้ใส่ครับช่วงปีนี้ว่าสิปีนี้บ่ได้แล่นดินนะครับผม ก็เลยขายออกก่อน ปกติก็ใส่งานอยู่ประจำละครับ เครื่องครับผม เครื่องดี แอร์นี่ แต่ก่อนแอร์เย็นนะครับ หลังๆมาบ่ได้ใส่ก็เลย น้ำยาเหมือนน้ำยาแอร์รั่วนะครับ ต้องเติมเรื่อยๆครับ ใบแท็กสปอกเก็ตสปอกเก็ตนี่สวยนะครับผม ใบแท็กนี่เหลือๆ ไฟฟ้ามี ออโต้ครับระบบไฟฟ้าออโต้ถอดแบตโตดที่ครับ แอร์มีนะครับผม เติมน้ำยาแอร์ก็ใส่ได้เลยครับ ใส่ดีครับ รุ่นนี้เร็วบ่โหลด ใส่งานดีนะครับบ่โหลดครับสปอกเก็ตสวยๆ ใบแท็กสวยๆครับ บุงกี้งามๆนะครับผม บุงกี้ในใส่ของ140ครับร้อยก็สิบูมอามสั่นกว่าจักหน่อย จักหน่อยหนึ่งสั่นกว่า120จักหน่อยนะครับผม ครับ เครื่องถ้าเป็นเครื่องเดิมก็สิเป็นเครื่องบ่มีเทอร์โบตัวนี้ก็เป็นเปลี่ยนเครื่องใหม่เป็นเครื่องที่เป็นมีเทอร์โบแล้วนะครับผมเครื่องรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะ115มั้งเครื่องนะครับแอร์มีครบอ่ะประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม ฝากไว้อีกขั้นหนึ่งนะครับผม ปกติปีที่แล้วแล่นดินถมดิน ปีนี้บ่มีเวลาครับขายออกก่อนครับผมเอาทุนไปหมุนอย่างอื่นก่อนนะครับพี่น้องครับอ่ะเปิดราคาอยู่45นะครับผม450,000 บาท มาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ จอดหลายสิ้นกระบอกบูมนะครับผม ยกบูมนี่หัวตัวนี้ ครับ อย่างอื่นกะบ่ทันเห็นครับ LD นะครับผม LD บ่ได้ล้างเลยรถครับ ปีนี้ผิดเป้าไปหน่อย ปล่อยออกก่อนครับพี่น้องครับ เอาไปตกไปแต่งเอาพี่น้อง ระบบดี พร้อมใช้พร้อมใช้นั่นแหละครับผม เก็บหัวซึมเอา ครับผม 450,000 บาท ต่อรองกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรกับ 0816004753 นะครับผม 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มาบ่ฮอดมาบ่ถึงจังไดโทรมาเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ล่ะครับพี่น้องครับผม อ่ะ ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ สวัสดีครับ